ของน้องติ๊กก็ทำอย่างนี้ด้วยเหรอคะหรือว่า
ใช่ค่ะ
เขาจัดทรงเอง
ทำค่ะ
ยิ่งฝนตกมีความรู้สึกเหมือนมันจะขึ้นฟ้าอย่างเดียวอ่ะ เหมือนเขาจะยืดขึ้นข้างบนอย่างเดียว
ไปหมด มดเดินกันวุ่นวายหมด
ว้าวุ่นเลย
<laughs>
นี่คือต้นตอ
อันนี้
ที่เพี้ยแป้งมา
อ๋อ
ใช่ไหมคะ ที่มันถ่ายไป
ใช่ถูกต้อง เชือกนี้มันอยู่ได้ประมาณเดือน2 เดือน
ค่ะ
กิ่งมันก็จะกำลังดี นะครับ
ถ้าต้นไหนมันอุ้มต้นก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับอ่า
โอ้ยเมื่อก่อนเขาหัวล้อเพราะว่าปลูกทุเรียนไม่เป็น
อืม
ปลูกทุเรียนไม่โต ก็อยากทำอ่ะไม่เป็นก็อยากทำ
เก่งมากเลยเห็นตัดหญ้าอยู่ลุยบูอยู่คนเดียว
<laughs> คนเดียว เดี๋ยวแฟนเขาก็เกษียณนะเดี๋ยวมาช่วยเต็มตัวแล้ว ก็พอดีกว่าเขาจะเกษียณน่าจะแหละ
น่าจะใช่ไหม โอเค
<laughs> อีก 3 ปีค่ะ
ประมาณนี้นะ ครับ